สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับคู่ต่อสู้เป็นหมากแดง หมากของท่านอาจารย์นกกระจิบเปิดในรูปของ ม้าโยงขวานะครับ แล้วถอยม้านะครับขึ้นมาเป็นม้าอุปการซ้ายลงบ่อนะครับเป็นโพรงม้าอุปการ หรือม้าปีนกำแพงนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ตั้งรับในรูปของม้าขวา ผสมกับ ม้าอุปการซ้ายนะครับ อาจารย์นกกระจิบได้ทิ่มเบี้ยสูงโจมตีเม็ดของคู่ต่อสู้ จังหวะนี้เป็นตาเดินของคู่ต่อสู้ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้านะครับ เพื่อต้องการแก้เบี้ยสูง เราจะมาศึกษากันนะครับว่าถ้าหากเป็นตำแหน่งหมากแบบนี้อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีในการเดินอย่างไรมีวิธีในการเล่นเพื่อบุกโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไรนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยสูงนะครับกินเม็ดหงายรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสิบ คู่ต่อสู้นำเรือกอมาคอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาคอสาม ในตำแหน่งโคนสุชาติหรือโคนเซียนป่องนะครับ จังหวะนี้ผมคิดว่าคู่ต่อสู้ควรนำเรือนะครับมาที่งอแปด แต่คู่ต่อสู้ขยับขุนนะครับมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอสองครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นชอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมากดขุนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำมาประกบเป็นเรือคู่ครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ควรที่จะขยับขุนหลบจากตากดนะครับผมเพราะถ้ายืนอยู่นะครับเสี่ยงอันตรายมากๆนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ไม่กลัวนะครับผม ไม่กลัวหรือว่าประมาท จึงทำให้คู่ต่อสู้ไม่ยอมหลบขุนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาตานี้ เมื่อคู่ต่อสู้ไม่ยอมหลบขุนจากตากดอาจารย์นกกระจิบท่านจึงส่งเบี้ยนะครับเข่าลอยขึ้นมา บุกโจมตีคู่ต่อสู้ ซึ่งคู่ต่อสู้ก็จะต้องตั้งรับดีๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเบี้ยที่จอหกหายไป เบี้ยที่งอห้าก็จะกลายเป็นจุดอ่อนแอนะครับ แต่คู่ต่อสู้ ตัดสินใจนะครับไปกินเบี้ยฟรี จึงถูกอาจารย์นกกระจิบนะครับโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการ กินไล่ม้า และจังหวะนี้คู่ต่อสู้ต้องถอยม้านะครับผม หลบนะครับอย่าไปกินเบี้ยตัวนี้ แต่คู่ต่อสู้ก็อ่านหมาก ยังไม่ละเอียดนะครับไปตัดสินใจใช้โคนกิน ถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับจังหวะนี้เพราะอาจารย์นกกระจิบกินเปิดนะครับให้เรือนะครับผมกดโคนและเบี้ยตัวนี้เตรียมกินหงายจะได้เปรียบเยอะมากนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับกินโคนฟรีครับผมรุก คู่ต่อสู้เริ่มเป็นรองถึงแพ้เลยนะครับแต่คู่ต่อสู้ยังไม่ยอมแพ้ครับผมขอสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำขุนนะครับขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยตัวนี้ฟรีครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับบุกเข้ามา จะกินม้าคู่ต่อสู้ฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับกินรุก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามากินรุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับผมมารุก บังคับคู่ต่อสู้กิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยโจมตีโคน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเพื่อตัดเกมชนะปลายกระดานนะครับคู่ต่อสู้นำขุนกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดบุกเข้ามา คู่ต่อสู้นำโคนไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินตอบ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินม้า อาจารย์นกกระจิบกินตอบครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้านะครับไปจับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่มีตัวเดินนะครับเดินขุนตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ตาจอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินขุนจอหก อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ตางอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสี่ คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ยอห้าครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมาจับกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปจับกินม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับ อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปที่ฉอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดเข้ามาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปที่งอสาม อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจับกินม้า คู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปจับกินม้าครับคู่ต่อสู้นำม้ามาใหม่ อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยมาหงาย ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ชอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินม้านะครับผมตั้งรับรอจังหวะนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายนะครับถอยกลับไป คู่ต่อสู้นำม้ามา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับมารุกแรก คู่ต่อสู้กินแรก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายกินเข้ามา คู่ต่อสู้นำขุนนะครับไปจับกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบถอยเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจับกินโคนอาจารย์นกกระจิบนำขุนมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเบี้ย คู่ต่อสู้ไปจับกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนมา อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ยังนับสักกระดานไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์นกกระจิบเหลือเบี้ยคว่ำนะครับการจะรับได้ทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่เหลือเบี้ยคว่ำนะครับถ้ามีเบี้ยก็จะต้องหงายให้หมด ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินขุนตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับมาบีบพื้นที่ คู่ต่อสู้ขยับขุนไปที่จอสาม อาจารย์นกกระจิบนำโคนถอยไปครับ คู่ต่อสู้เดินขุนฉอสาม อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับมาที่ฉอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินขุนมาที่จอสี่ จังหวะนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่ตาชอสี่หมากจะอับเสมอกันนะครับผม ดังนั้นจะต้องระวังนะครับ อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนไปที่ชอชิงสาม อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอชิงห้า คู่ต่อสู้หลบไปครับอาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้าไป คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่งอสอง อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดลงไป คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับลงไปครับ คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ขอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่งอสามคู่ต่อสู้จะกินเบี้ยครับผม อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ขอไข่สี่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหงายครับแต่คู่ต่อสู้ก็ออกไม่ได้นะครับผม ซึ่งคู่ต่อสู้ก็จะนับสับหมากนะครับสี่สิบสี่นะครับโคนหนึ่งตัว ฝากพี่น้องทุกท่านช่วยนับให้ด้วยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปเริ่มที่เจ็ดนะครับ เจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดเข้าไปครับคู่ต่อสู้หลบขุน ขุนเข้าไปครับ คู่ต่อสู้เดินขุนมา โคนไปครับ คู่ต่อสู้เดินขุน เบี้ยหงายครับคู่ต่อสู้เดินขุน เม็ดครับคู่ต่อสู้หลบเข้ามุม โคนมาครับลักษณะเป็นทหารเรียงพลนะครับผม เบี้ยหงายไปครับคู่ต่อสู้เข้ามุมโคนรุกขุนขึ้นเบี้ยหงายรุกจนครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์นะครับได้มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทุกท่านได้มารับชมและศึกษากันเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ